การจัดสวัสดิการเนี่ย เป็นหัวใจหลัก ของการ ทำงานของชุมชนที่ป้าเดพินได้ทำมา หลายอย่างนะคะแต่สวัสดิการเนี่ยทำให้ได้ช่วยเหลือคน แม่ฮ่องสอนเนี่ยก็เราอยู่ติดเขตชายแดนพม่านะคะเราก็มีพี่น้องคนไทยใหญ่หรือคนไตนะคะที่ไม่มีบัตรคนไทย แต่การที่ป้าทำตรงเนี้ย เขาได้เทียบเท่ากับคนไทยทุกอย่าง เกิดเจ็บตายทุนการศึกษาเท่ากันหมดเลยนะแล้วเงินเราก็ไม่ได้หายไปไหน การจัดสวัสดิการเนี่ยนะคะเป็นบ่อเกิดหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเนี่ยที่นี่นะคะทุกวันที่10และ11ของเดือนเราก็จะเก็บวันละบาทอย่างเงี้ยนะคะแล้วทีนี้คนเฒ่าคนแก่ที่เขาเหงาอยู่กับบ้านนะคะเขาก็ได้ออกมาเจอกันทักทายกันมาทำกิจกรรมร่วมกันหัวใจหลักก็คือเป็นการรวมตัวกันนะสวัสดิการเนี่ยก็เกิดขึ้นนะแล้วก็มีคนสนใจมากการทำสวัสดิการเนี่ยนะถ้าเกิดจากชาวบ้านที่รวมตัวกันแล้วลุกขึ้นมาทำเนี่ยจะอยู่ยั่งยืน
หน้าที่ผ่านมาเราก็ได้ดำเนินการ ประมาณ ปี2506ที่ดำเนินการไปใน240 หลังของบ้านพอเพียงชนบท แล้วก็บ้านมั่นคงชนบทที่ผ่านมาเราทำที่แม่ลาหลวงคือเป็นที่แรกของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตอนนี้เราดำเนินการได้ประมาณสัก 50% นะครับที่ดำเนินการแล้วผลลัพธ์ตอบมาก็เป็นสิ่งที่ ดีมากเลยกับชุมชนได้รับประโยชน์ อย่างเช่นยกตัวอย่างของ โครงการ เรื่องการแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตเนี่ยอย่างจะเป็นเรื่องของ ประปาต่างๆนะเราใช้ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยทำให้เมื่อก่อนเนี่ยทางการดำเนินต่างๆเนี่ย มันจะ ขาดทุนเรื่องต่างๆ เราใช้ระบบนี้ก็คือถ้าชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นเยอะ ศูนย์เนี่ยตอนนี้เป็นประมาณถึงเป็นแสนแล้วที่มีกองทุนตัวนี้นะครับที่เราทำเรื่องบ้าน มั่นคงชนบทครับ
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพอชเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มในการจัดสวัสดิการเรื่องที่อยู่อาศัย ซึ่งปกติเนี่ยคือพมทำในด้านอื่นสามารถทำได้แต่เรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยต้องได้ความร่วมมือจากของพอชครับเพราะว่าจะลงถึงพื้นที่แล้วก็มีงบประมาณทั้งสร้างบ้านสร้างอาชีพสร้างสุขสร้างการศึกษาอะไรเงี้ยเป็นการบูรณาการซึ่งตอบโจทย์ของการแก้ปัญหาความยากจนกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนของพมอย่างแท้จริงนะครับเรื่องที่อยู่อาศัยนี่เป็นเรื่องสำคัญ ถ้ามีบ้านแล้วความสุขจะตามมาทุกอย่างจะเติมเต็มเรื่องมาตรงนี้ได้ แม่ฮ่องสอนนี่มีทั้งหมด 49 พื้นที่ แต่นี้ขับเคลื่อนไปได้ 30 ปีนี้จะเพิ่ม 3 ชุมชน แล้วก็เป็น 33 เป้าหมายคือต้องเต็มให้ 49 พื้นที่แล้วครับถ้าพื้นที่ของกระทรวงเนี่ยจะมีศูนย์ช่วยเหลือสังคมที่ดูแลกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่เด็กจนถึงเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสคนพิการและผู้สูงอายุครอบครัว เป็นการบูรณาการศูนย์ของกระทรวงเรา แล้วก็เป็นการส่งต่อในกรณีที่ เกินความสามารถของกระทรวงในที่เรื่องรายได้เนี่ยเรื่องอาชีพเนี่ยเราก็จะประสานต่อให้อย่างเช่นหน่วยงานของเกษตรและแรงของพชเรื่องการเสริมทักษะเรื่องการฝึกอาชีพและไม่ว่าการจะเป็นผลงานผลิตผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้ครับต่อยอดให้กับกลุ่มเป้าหมายหนึ่งคือสร้างรายได้ให้มากขึ้นครับผมแล้วก็ถ้าเด็กบางคนมีปัญหาเรื่องการศึกษาเราสามารถเชื่อมโยงต่อของกระทรวงศึกษาเองหรือของสถาบันที่ สามารถรองรับเด็กให้ไปอยู่แบบกินนอนได้ด้วย เด็กได้มีโอกาสได้เรียนต่อ คือแทบทุกมิติของด้านที่อยู่อาศัยด้านรายได้ ด้านการศึกษาเรื่องสุขภาพ คือประชาชนแม้ว่าจะเป็น กลุ่มไหนก็แล้วแต่ครับถ้ามีปัญหาทางสังคมเรื่องรายได้เรื่องที่อยู่เรื่องสุขภาพเรื่องสวัสดิการเนี่ย มาที่พมจ.แม่ฮ่องสอนทุกอย่างแก้ปัญหาจบได้หมดทุกอย่างครับผม
ความสำเร็จเหล่านี้ครับจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยเรื่องของการเชื่อมงานนะครับของหน่วยงานภาคีต่างๆด้วยนะครับมันคงไม่ได้สำเร็จได้ด้วยงานวิจัยเพียงอย่างเดียวมันก็เลยเป็นแนวคิดครับให้เรามาจัดงานนะครับที่เรียกว่า งานรวมพลังนะครับเพื่อที่จะทำให้แม่ฮ่องสอนเนี่ยมีความสุขนะครับมีธีมงานก็คือ Home of Happiness นะครับบ้านแห่งความสุขนะครับเราจะทำบ้าน เราให้มีความสุขยังไงครับโดยที่เชิญหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมทำบันทึกข้อตกลงครับแล้วก็มานั่งดูไอเดียของพวกเราครับว่าเอ๊ะถ้าเราออกแบบการทำงานแบบนี้ที่ใช้ข้อมูลนะครับที่ใช้ปัญญานะครับที่ใช้ความเป็นภูมิสังคมนำแล้วก็ชวนทุกๆคนเนี่ยมาทำงานร่วมกันนะครับเป็นการทำงานเชิงพื้นที่ครับผ่านสภาองค์กรชุมชนตำบลครับทั้ง 49 แห่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเราก็มีความหวังครับแล้วก็เห็นพลังของพี่น้องครับเห็นพลังของหน่วยงานที่มาร่วมวันนี้ ก็เหมือนกับเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ครับที่จะทำให้แม่ฮ่องสอนสามารถที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนได้อย่างเบ็ดเสร็จและแม่นยำครับ